สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เมื่อคืนนี้นะครับมีการแข่งขันฟุตบอลช้าง FA คัพในรอบ 4 ทีมสุดท้าย 2 คู่นะครับ ผลปรากฏว่านะครับคู่แรก เมืองทองธานีนะครับสามารถเอาชนะทีมราชบุรี FC ไปได้3-2นะครับสุดมันกลางสายฝน ในครึ่งหลังนะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่ทั้งคู่นะครับก็แข่งขันกันอย่างเต็มที่ โดยในเกมนี้นะครับ เราจะเห็นนักเตะนะครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับที่ติดทีม ของอิชิที่จะแข่งขันในชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกที่จะเจอกับเติร์กเมนิสถาน ก็คือเจ้าฟองนะครับปรเมศวร์ อาจวิไลทำประตูไปถึง 2 ประตูนะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ดี ทำให้เมืองทองยูไนเต็ดนะครับไปยืนรอในคู่แรกนะครับที่จะชิงชนะเลิศช้าง FA คัพส่วนคู่ที่2นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ BG ปทุม คู่นี้แข่งกันที่สนามราชบุรีนะครับเป็นสนามกลาง ผลปรากฏว่านะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะ BG ปทุมไปได้ถึง3-0นะครับโดยในประตูแรกเจฟเฟอร์สันทาบินัสนะครับขึ้นมาโหม่งได้ในนาทีที่ 17 แล้วก็ประตูที่2นะครับโกรันคาสิตนะครับสามารถทำประตูให้บุรีรัมย์ได้ในนาทีที่ 54 แล้วก็ประตูสุดท้ายนะครับสุประชัยใจเด็ด ปิดเกมด้วยนาทีที่ 75 นะครับทำประตูที่ 3 ได้ทำให้บุรีรัมย์สามารถเอาชนะ BG ปทุมไปได้3-0นะครับ ตามเข้าไปชิงชนะเลิศกับเมืองทองนะครับซึ่งจะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคมที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิต ก็เป็นถ้วยนะครับถ้วยอีกถ้วยหนึ่งที่ทางบุรีรัมย์ หมายมั่นปั้นมือที่จะ ครองนะครับในปีนี้เป็นถ้วย FA ครับ ส่วนทางด้านเมืองทองเนี่ยก็ฟอร์มดีครับฟอร์มดีถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับในระยะ หลังมาแล้วก็ทาง ปรเมศวร์ อาจวิไลเนี่ยถือว่าระเบิดฟอร์มออกมาได้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับทีมชาติไทยรวมทั้งสุประชัยใจเด็ดก็สามารถทำประตูให้บุรีรัมย์ได้เพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้การแข่งขันของทั้งสองคู่นะครับในช้าง FA คัพ เราจะเห็นศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่ยังติดทีมอยู่นะที่ยังมีอยู่เนี่ย คือสุประชัยใจเด็ดแล้วก็ปรเมศวร์ อาจวิไลเนี่ยแสดงผลงานครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ การแข่งขันคือจริงๆแล้วการแข่งขันในไทยลีก แล้วก็การแข่งขันในลักษณะสโมสรกับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันอยู่นะครับในการ ลงสนามบรรยากาศต่างๆรวมทั้งแท็กติกคู่แข่ง แล้วก็ทางอินเดียเองเป็นประเทศที่เราจะประมาทไม่ได้เลยในวันที่ 4 ที่เราจะเจอนะ ที่เราจะเจออินเดียใน International A-Match เนี่ย ก็ถือว่า เราจะต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ranking ฟีฟ่าในเกมนี้เนี่ย ถ้าเราชนะนะครับเราก็ สามารถทรงตัวอยู่ได้นะครับอาจจะยังไม่ถึงกับไต่อันดับขึ้นนะเพราะว่าทางอินเดียเขามี ranking ต่ำกว่าเราถึง30อันดับเนี่ย แต่ว่าถ้าเราไปเสมอหรือแพ้เนี่ยเราจะเสียหายอย่างมากนะครับ แต่นะครับด้วยฟอร์มการเล่นของ ปรเมศแล้วก็สุภชัยใน แมตช์ที่เห็นเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ฟอร์มเขาเริ่มจะกลับมานะหลังจากสุภชัยห่างหายการยิงประตูไปพอสมควรปรเมศก็กำลังฟอร์มดีแต่อย่างที่ผมพูดแล้วครับว่าการเล่นในไทยลีกกับการเล่นในระดับ ชาติเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่หลายครั้งหลายคราวที่เราเห็นนักเตะ จากลีกนะครับขึ้นมาติดทีมชาติโชว์ผลงานได้ดีในลีกแต่มาเล่นทีมชาติแล้วมันมีปัญหาหลายเรื่องครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีแล้วกันนะครับการแข่งขันเมื่อคืนนี้แล้ววันที่24พฤษภาคมก็ติดตามนัดชิงครั้งนี้ได้นะครับระหว่างบุรีรัมย์กับเมืองทองนะแข่งที่สนามกลางก็คือธรรมศาสตร์รังสิต ก็ขอบพระคุณนะครับคำถามจากคุณชัยมงคลนะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ทางช่องตลอดมานะครับถือว่าเป็นแฟนคลับประจำนะครับ มีคำถามเด็ดๆนะครั้งนี้ ก็ต้องตอบแล้วครับถ้าถามมาขนาดนี้เพราะว่าถ้าตอบเป็นคอมเมนต์ คงอธิบายยากเดี๋ยวผมพูดดีกว่า คร่าวๆนะครับคำถามของคุณชัยมงคลถามว่า ทาง ประเทศในยุโรปอย่างอังกฤษครับอังกฤษเยอรมันเหล่านี้นะครับอิตาลีเนี่ย นะครับเขามีอะไรดีนะโดยคุณชัยมงคล ใช้ภาษาว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองอะไรทำไมฟุตบอลเขาถึงดีนะสรุปง่ายๆสรุปความนะ ทำไมบ้านเราก็ยังสู้เขาไม่ได้เราต้องมาพัฒนาแบบนี้ สั้นๆนะครับก็คือจริงๆแล้วนะ ถ้าเราจะมองในรูปแบบฟุตบอลเนี่ยซึ่งเป็นกีฬา ถือว่าเป็นกีฬายอดนิยมของโลกนะครับ ฟุตบอลเนี่ย หรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่า soccer หลายๆประเทศบางประเทศเรียกว่า soccer ประเทศที่เขาไม่นิยมฟุตบอลเนี่ย เพราะว่าอเมริกันฟุตบอลเนี่ยเขาก็ใช้มือนะ soccer นี่ก็หมายถึงการใช้เท้าเล่นนะครับหรือในประเทศจีนเขา คำว่าสู้เนี่ยแปลว่าเท้านะครับประมาณนั้นแหละครับที่เขาเรียกกันแต่ว่าคำว่าฟุตบอลเนี่ยเขาหมายถึงว่าฟุตบอลเล่น ใช้มือนะอย่างบาสเกตบอลหรือว่าอเมริกันฟุตบอลหรือว่า เป็นลูกบอลที่สามารถเล่นได้อิสระ แต่ฟุตบอลมันใช้เท้าได้อย่างเดียวนี่ครับใช้มือไม่ได้มีเฉพาะผู้รักษาประตูที่สามารถใช้มือได้นะนี่คือที่มาคำว่า soccer ผู้เล่นที่ใส่ถุงเท้าแล้วก็มีการเตะ ในลักษณะที่ใช้เท้าเล่นนะฮะ แต่จริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยต้นกำเนิดจริงๆเนี่ย ต้นกำเนิดจริงนะครับ ก็มีการถกเถียงกันอยู่นะครับแต่ที่เป็นบันทึกไว้เป็นมาตรฐานจริงก็คือฟุตบอลกำเนิดที่ประเทศอังกฤษครับ เกิดที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ เป็นต้นตำรับนะครับในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลซึ่งอังกฤษเรียกว่าฟุตบอลเต็มที่ครับไม่ได้เรียกว่า soccer แล้วก็ทางอังกฤษเองเนี่ยมีสโมสรนะเป็นสโมสรแรกของโลกก็อยู่ที่เมืองเชฟฟิลด์ครับคือสโมสรเชฟฟิลด์หรือทุกวันนี้เราเรียกว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นตำรับครับบริเวณยุโรปนี่แหละซึ่งการแข่งขันฟุตบอลที่สมบูรณ์ก็ต้องมีกฎกติกานะครับที่ใช้กันจนถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอังกฤษ แต่ก็มีข้อถกเถียงนะไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนนะมีกีฬาบางประเภทที่ใช้เท้านะครับเตะนะครับอาจจะเป็นวัสดุอะไรก็ตามแต่นะครับที่เขาใช้ทำเป็นลูกฟุตบอลแล้วเขาก็เล่นมาอาจจะเป็นในบุคคลชั้นสูงในราชสำนักหรือว่าใน ตาม พ่อค้านะครับในประเทศจีนเขาเล่นกัน ในช่วงที่เป็นยุคสมัยโบราณนะที่เขาคิดว่าเป็นต้นกำเนิดแต่กีฬาที่เป็นกีฬาฟุตบอลมาตรฐานจริงๆที่มีกฎกติกาเหมือนทุกวันนี้นะครับเริ่มต้นจากประเทศ อังกฤษครับอันนี้เป็นหลักฐานแน่นอน นี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับคุณชัยมงคลที่บอกว่าฟุตบอลเนี่ยทำไม ฝากฝั่งยุโรปเนี่ยเขาถึงมีมาตรฐานดีกว่าเรา ที่จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เขาเป็นต้นตำรับนะพูดง่ายๆเป็นต้นตำรับและทีนี้กฎกติกาทางด้านกีฬาสากลเราต้องยอมรับนะครับโอลิมปิกเกมนะครับหรือกฎกีฬาที่เขาใช้ คือปรัชญาของคำว่ากีฬาที่มีกติกาเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ยุโรปครับในอังกฤษในกรีกในโรมันนะครับมันเริ่มเป็นกีฬาดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจะไปแข่งขัน ในกีฬาที่เขามีกฎกติกามีกรรมการนะครับ มีเส้น มี กติกาในการเล่นอย่างสมบูรณ์นะครับมีสองฝ่ายเล่นแพ้ชนะจะเห็นได้ว่ากีฬาดั้งเดิมเราอย่างตะกร้อวงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี กติกามากมายนะครับกรรมการไม่ต้องมีก็ได้ครับตะกร้อวงอ่ะนะครับอันนี้เป็นกีฬาดั้งเดิมจนเราปฏิรูปนะครับ เปลี่ยนแปลงมาเป็นเซปักตะกร้อซึ่งเซปักตะกร้อเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาที่กึ่งเป็นสากลนะ กึ่งเป็นสากลเพราะว่ายึดแบบกติกาตามแบบตะวันตก ดังนั้นนะครับประเทศในย่านตะวันตกหรือย่านยุโรปเนี่ยเขาจึงเป็นต้นตำรับกีฬาประเภทกีฬาสมัยใหม่ ซึ่งแต่ก่อนก็สมัยใหม่นี่แหละครับฟุตบอลตีเส้นแต่ก่อนถ้าท่านจำได้นะ เวลาเราจะแข่งฟุตบอลทีหนึ่งอะ ผมเป็นนักฟุตบอลนะแต่ผมต้องไปเอาปูนขาวนะครับ <laughs> ที่ห้องพละ มาโรยตีเส้นเองก็มีครับ เมื่อก่อนนะก็ยังถือว่าเป็นกีฬาสมัยใหม่นะ ยุค 80 90 ที่เราเล่นกันสมัยเป็นเด็กพอทุกวันนี้ก็ยิ่งเป็นกีฬาสมัยใหม่นะมีสนามหญ้าเทียมมีสนามมาตรฐานนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับประตูก็สามารถยกเคลื่อนย้ายได้แต่ก่อนใครจะยกได้แล้วครับประตูฟุตบอลนะครับมันก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละกับพื้นสนามหญ้า ในโรงเรียนนะครับก็ถือว่าเป็นการมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเราอย่าลืมต้นตอนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ย เจแปนเวเขาไม่ตั้งกฎขึ้นมาตั้ง 4-5 ข้อแล้วมีครอบครัวฟุตบอลหรอกครับ เพราะว่ากีฬาประเภทฟุตบอลเนี่ยถ้าเราค้นหารากฐานจริงอ่ะ มันไม่ใช่กีฬาที่เกิดขึ้นโดยกติกาโดย ดั้งเดิมของเอเชียของเรา เอเชียของเราไม่มีกฎกติกาแบบนั้น ประเทศที่ค้นกฎกติกานะครับจัดการกีฬาขึ้นเพื่อปรัชญากีฬาจริงอ่ะเป็นต้นตำรับจริงเขาอยู่ในยุโรปทั้งนั้นเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาเป็นต้นตำรับเขารู้จักปรัชญานะตั้งแต่เริ่มแรกเลยเขารู้ที่มาที่ไป1 2 3 4เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องขีดครอบครัวฟุตบอลก็ได้ นะครับเขาไม่ต้องมีการทำฟุตบอล family เหมือนเรา เพราะว่าความเข้าใจเบื้องต้น เมื่อเขารู้จากฐานมันนะ1 2 3 4ตั้งแต่เริ่มแรกว่าเขาสร้างกีฬามาเพื่ออะไรกติกาคืออะไร และเขาก็ปฏิวัติมาเรื่อยๆเกี่ยวกับการสร้างกฎกติกาที่มันเหมาะสม และควบคู่กันนั้นนะ เขาก็ยังทำการนะครับปรับปรุงเกี่ยวกับด้านแท็กติกในการเอาชนะนะครับถือว่าเป็นการปรับปรุงมาเรื่อย เขาได้เปรียบเราเพราะเขาเป็นต้นตำรับเขาก็หาวิธีที่จะเอาชนะมี speed บอลเพิ่มขึ้นไหมมีการเล่น press อย่างไร มีการใช้เทคนิคอย่างไรแท็กติกอย่างไรในการเล่น ดังนั้นนักฟุตบอลที่อยู่ในย่านตะวันตกนะที่เขาได้เปรียบเราเนี่ยเขาจะมีการฝึก basic ฟุตบอลที่ดีกว่าเราครึ่งหนึ่ง ใช้จินตนาการครับเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ basic ของเด็กเราเนี่ย นะครับไม่แน่นเท่ากับเด็กอังกฤษ หรือที่ผมบอกว่านักเตะไทยที่ไปอยู่ต่างแดนเนี่ย เขาจะมี basic แน่นกว่าเราเพราะว่าโค้ชหรือว่า academy ผู้ฝึกสอนของยุโรปซึ่งเขาเป็นต้นตำรับของกีฬาเนี่ย เขาจะรู้ที่มาที่ไปแล้วเขา ก็จะพยายามทำในพื้นฐานที่เป็นจริงให้มากที่สุดฝึกกล้ามเนื้อฝึกการจับบอลให้มากฝึกการส่งบอลให้แน่นอนเพิ่มประสิทธิภาพในการจับบอลส่งบอลนะครับเพิ่ม speed บอลแล้วก็แท็กติกต่างๆอย่างมีเหตุมีผลมากกว่าเรา นี่เองครับจึงเป็นควรจะเป็นพื้นฐานในการทำหลักสูตรหรือว่าการฝึกสอนเด็กๆของเราเราจะต้องลงลึกขนาดนั้นถ้าเราอยากได้นักเตะที่มี basic ที่ดี นะครับพัฒนาการต่างๆเนี่ยญี่ปุ่นเขาตามทันนะ แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่วิธีคิดของคนตะวันออกอย่างเรานะครับไม่ใช่วิธีคิดของคนเอเชียอาคเนย์ มันทำให้เราเนี่ยจะต้องสร้างครอบครัวฟุตบอลขึ้นมาเพื่อทัศนคติที่เสมอเขาก่อน คิดให้ได้เหมือนเขาก่อนนะครับเราถึงสามารถฝึกเด็กเราได้และจากนั้นเราสามารถแข่งขันกับเขาได้ นี่คือสาเหตุนะครับที่ฟุตบอล นะครับของ ยุโรปเนี่ยทำไมเขามีมาตรฐานสูงกว่าเรา นะครับเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นต้นตำรับครับ สองนะครับการแข่งขันหรือว่าวิธีการเล่นของเขาทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในบุคลิกลักษณะ ของวิธีคิดของคนยุโรปอยู่แล้ว ซึ่งเขามีวิธีคิดที่เป็นเหตุเป็นผล มากกว่าเรา ส่วนเรานะครับ ทางเอเชียเนี่ย ส่วนมากแล้วจะเป็นการเลียนแบบ เป็นการก๊อปปี้นะ เราต้องอย่าลืมว่าเราก๊อปปี้ ดังนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก๊อปปี้เข้ามานะแม้กระทั่งฟุตบอลเนี่ยก๊อปปี้วิธีคิดก๊อปปี้วิธีเล่น ทีนี้การก๊อปปี้มันก็มีหลายเกรดไง นะครับ ของปลอมมีหลายเกรดนะ ของปลอมเกรดใช้ไม่ได้เลย ก็คือมีแต่จินตนาการล้วนๆน่ะ ดูในทีวีเขาเตะยังไงเราก็ไปเล่นอย่างนั้น นะครับ บางทียังไม่ได้หัดจับบอลเลยก็ไปเล่นทีมแล้ว นะครับ จินตนาการว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับของโลกแล้ว ดังนั้นนะครับฟุตบอลเราจึงขาดตกบกพร่องเรื่องนี้แหละทำให้เด็กเราจับบอลไม่เก่ง อันนี้เป็นภาพรวมๆที่ผมพูดให้ฟังง่ายที่สุดนะ ถ้าจะให้ผมพูดแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ในขอบเขตที่ผมคิดเนี่ยผมก็จะไปค้นหารายละเอียดต่างๆ มาเล่าให้ฟังแต่มันจะปวดหัว ถ้าฟังอีกรูปแบบหนึ่งนะ คร่าวๆคือเขาเป็นต้นตำรับเราเป็นฝ่ายเลียนแบบ ทีนี้ถ้าเราอยากจะ แข่งขันกับเขาได้ มันจะมีหลายวิธีคือหนึ่งภายในเราเองเราต้องสร้างครอบครัวฟุตบอลคือต้องมีทัศนคติที่มีเหตุมีผลเหมือนเขา นะครับ เห็นเกมฟุตบอลอย่างชัดเจนว่าเกมฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นกันยังไงเขาเอาชนะกันยังไง มีแนวโน้มต่างๆ ที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงเราต้องตามให้ทัน ข้อที่ 2 คือเราต้องเอานักเตะของเราที่ไปคลุกคลีอยู่กับฟุตบอลของเขา ซึ่งแน่นอนครับนักเตะ อย่างจูดเบลเอราวันนะครับพิรวัตรฟินบาวเหล่านี้นะเขาไปคลุกอยู่ตรงนั้นน่ะคนที่ฝึกสอนเขาอ่ะก็มาจากต้นตำรับทั้งนั้นเลย เขาก็ย่อมจะเอาวิชาที่ดีที่สุดเนี่ยสมมุติว่าบ้านเรานะสมมติว่าหมอเขมรอย่างเงี้ยเก่งนะเสกเป่าเก่ง ฝรั่งเสกยังไงก็เสกไม่เหมือนหมอเขมรหรอก หรือนะครับฝรั่งอยากจะศึกษาศาสนาพุทธยังไงก็สู้มาอยู่วัดหนองประพงไม่ได้นะของหลวงปู่ชา มาบวชวัดป่านานาชาติเงี้ยครับเขาต้องบินมาครับ นะครับ พระองค์ไหนที่มาบวชอยู่วัดป่านานาชาตินะ กลับไปก็ได้รับความเชื่อถือว่านี่เป็นต้นตำรับของพุทธนะ นิกายของไทยนะ เป็นพุทธเถรวาท มันทำให้นี่แหละเขาเรียกว่าต้นตำรับครับ คุณจะไปบวชอยู่อินเดียก็ช่างเลยครับ ยังไงอินเดียก็เป็นฮินดูอ่ะไม่เหมือนพุทธคำว่าต้นตำรับมันย่อมมีรากฐานที่แข็งแกร่งเสมอ ดังนั้นนะครับ ถ้าคือพูดได้ง่ายมันไม่มีเหตุผลอะไรมากเลยนะ ถ้าเราอยากจะสามารถเล่นสูสีกับอังกฤษฝรั่งเศสหรือเยอรมันได้ เราต้องพยายามเอาเด็กเราที่ไปศึกษารากแก่นของยุโรปเนี่ยเข้ามาประจำทีมของเรานี่ง่ายที่สุด แล้วทำไมญี่ปุ่นน่ะ สมมุติว่าญี่ปุ่นเราบอกว่าญี่ปุ่นเก่งอะ ถึงแม้ว่าจะมีงบประมาณมากแค่ไหนนะ ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะมีงบมากแค่ไหน ถึงแม้ นะครับ ทีมสเกลหรือว่าทีมฝ่ายเทคนิคของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะดูเทปศึกษานะ เขาจะศึกษาวิธีการทำทีมของยุโรปมากแค่ไหน แต่ถ้าเขามีกฎข้อหนึ่งคือเอาเฉพาะนักเตะภายในของเรา นะครับ โดยไม่เพิ่มเน้น การเอานักเตะที่ไปฝึกอยู่ที่ต่างแดน หรือว่าไปร่วมสโมสรที่ต่างแดนมาร่วมทีมเนี่ย ก็ไม่มีทางที่ญี่ปุ่นจะชูแชมป์โลกได้ เพราะยังไงยังไงก็สู้ต้นตำรับเขาไม่ได้ครับ ตรงนี้นี่เองครับเป็นจุดที่เรามองนะครับฝรั่งอยากจะเก่งมวยไทยต้องมาไทยครับ มาฝึกซ้อมอยู่ตามค่ายมวยต่างๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ทันสมัยไม่มีห้องฟิตเนสเหมือน ค่ายมวยที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าฝรั่งเศส แต่ถ้าเขามาเมืองไทยเนี่ยมาซ้อมที่ค่ายมวยตามชนบทบ้านเราเนี่ยเขาจะได้วิชาที่เป็นรากแก่นแท้ของมวย ว่าเตะยังไงเข่ายังไง ลักษณะเดียวกันครับ นักชกนะครับที่เก่งๆอ่ะที่เข้ามาจากยุโรปนะครับ กับนักชกที่ไม่เคยออกจากยุโรปเลยแต่เตะมวยต่อยมวยไทยในยุโรปมาแหละไม่เคยมาฝึกที่ไทยเลยอะ ยังไงก็ต่อยสู้นักชกนะครับ ที่มาคลุกอยู่กับค่ายมวยในไทยไม่ได้ เหตุผลเหล่านี้เป็นเหตุผลแวดล้อมนะ แล้วทีนี้ นักชกเหล่านั้นถ้าอยากจะต่อยให้เก่ง นะครับ จะต้องมีครอบครัวมวยอะ <laughs> ต้องกินส้มตำอร่อยนะ ต้องกินอาหารไทยต้องคลุกนอนนะครับ อยู่ในค่ายมวยไทยให้ได้ บางคนมีถึงกับมีภรรยาไทย จะได้ซาบซึ้งความเป็นไทยนะ คนนี้ยิ่งเก่งนะ คนแบบนี้ยิ่งเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องพูดว่าเอานักเตะ นะครับ ไทยที่อยู่ต่างแดนมาเยอะเถอะเขาเป็นคนไทย เสร็จแล้วบรรยากาศเหล่านี้เนี่ย นักมวยที่มาอยู่เมืองไทยกลับไปเนี่ย ยุโรปยอมรับฝรั่งเศสยอมรับ เขาก็จะไปเผยแพร่มวยไทยจนเด็กยุโรปเก่งเท่ากับเราไง แต่ถ้าเกิดยุโรปมันโง่นะ มีนักชกที่มาอยู่ไทยเนี่ยบอกว่าไม่ได้เอานักชกฝรั่งเศสที่ต่อยมวยไทยดีกว่า นะ ในที่สุดเขาก็โง่กันทั้งประเทศเขาก็สู้มวยไทยไม่ได้อีก100 ปี แต่ถ้าเขาฉลาดนะอ๋อคุณได้เมียไทยแล้วคุณมากินส้มตำอร่อยแล้วคุณต่อยอยู่เมืองไทยคุณซ้อมอยู่เมืองไทยมา10 ปีกลับมาเป็นเทรนเนอร์ให้หน่อย เขายอมรับครับ มันทำให้มวยของเขาเนี่ยเจริญยิ่งเขาได้ นักมวยไทยไปเป็นเทรนเนอร์เขายิ่งเก่ง เหมือนกันกับฟุตบอลนี่แหละลองดูสิครับ ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าลองไม่ส่งนักเตะไปนอกนะ คืออนุรักษ์นิยมถ้าคิดในขอบเขตจะพัฒนาภายในอย่างเดียวอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่เอาญี่ปุ่นที่อยู่ต่างแดนมาช่วยทีมชาติ ไม่มีทางครับที่ญี่ปุ่นจะสู้อังกฤษได้ เหมือนกันครับ ตอนนี้ เราจะต้องเลิกความคิดแบบเก่าๆ ยุคนี้มันยุคไร้พรมแดนแล้วครับ นักเตะไทยที่ตามกฎหมายไทยเป็นคนไทยต้องตามเข้ามาให้หมด ไม่ใช่ว่าเราจะไปสงสัยว่าเขาเก่งหรือเปล่านะ ลองดูสิครับ นักชกฮอลแลนด์เจอกับรามอนเดกเกอร์อย่างนี้ครับ ใครจะสู้ได้ล่ะครับรามอนเดกเกอร์มาซ้อมในไทยอ่ะ นักชกญี่ปุ่นเนี่ยมาซ้อมในไทย กลับไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาต่อยมวยไทยอ่ะใครจะสู้เขาได้ล่ะครับ เหมือนกันครับ นักเตะเราที่ไปอยู่ในยุโรปเนี่ยเรายังมาตั้งข้อสงสัยว่านักเตะเราสู้เด็กข้างในเรา คุณเป็นเจ้าตำรับฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย มีแต่จินตนาการครึ่งหนึ่งอ่ะพูดตรงไปตรงมาเลย ถ้าเราพูดกันถึงจุดนี้มันถึงที่สุดแล้วครับ ผมพูดในรายการผมพูดให้ท่านฟังง่ายๆ แต่ถ้าท่านบอกว่าชอบมากินชาแนลเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าใจผมค้นผมจะค้นมาให้ฟัง ผมจะไล่ด้วยเหตุด้วยผลเลยว่าจีนพศไหนที่เขาเริ่มอาเตะลูกกระเพาะสัตว์หรือว่าใช้วัสดุที่เป็นไม้ไผ่อะไรก็ตามแต่มาทำเป็นฟุตบอล จากราชวงศ์ไหน และทำไมจีนไม่พัฒนาแล้วกรีกโรมันเนี่ยเขาสร้างกีฬามายังไงอังกฤษเริ่มกำเนิดฟุตบอลตอนไหนแล้วเขาเริ่มขีดเส้นแล้วมีกรรมการตอนไหน นะครับ แล้วจากนั้นนะทำไมฟุตบอลมันแพร่ขยายเข้ามาในเอเชียได้อย่างไร นะครับผมเชื่อว่า โค้ชต่างๆหรือว่าผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการกีฬาฟุตบอลจะรู้เรื่องนี้ดี แต่ระบบการศึกษาของไทยเนี่ย เขาไม่ได้สอนให้เราวิเคราะห์ไง มันมีการวิเคราะห์น้อยมันทำให้เราไม่สามารถจะหยิบจากหลักฐานข้อมูลที่คนเขาเขียนตำราเรื่องเหล่านี้ที่เขารวบรวมข้อมูลเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์กับการทำฟุตบอลของเราได้ แต่ญี่ปุ่นผมเชื่อว่าเขาศึกษาถึงรากฐานตรงจุดนี้มันจึงเกิดครอบครัวฟุตบอลขึ้น นะครับเพื่อที่จะตัดปัญหาในการอธิบายคน หลายร้อยล้านคนเนี่ยร้อยล้านคนเนี่ยเข้าใจทั้งร้อยล้านคนเขาอธิบายไม่ไหว ที่ผมบอกครับว่าฟังกันเนี่ยจะมีคนรู้เรื่องแค่10 คน ยอดวิวจะเยอะไม่เยอะผมไม่รู้ครับแต่ผมทำเพื่อประโยชน์ของฟุตบอลไทย นะครับอาจจะน้อยหน่อยคนส่วนใหญ่เขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นจุดเป็นเมนเลยแล้วผมคิดว่าถ้ามีคนฟังรู้เรื่องขึ้นเยอะๆนะครับมียอดวิวในช่องผมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆมันก็เป็นดัชนีชี้วัดนะครับว่าฟุตบอลไทยเราจะเจริญแล้ว จุดนี้เองครับเป็นจุดที่ผมบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ประเทศในย่านเอเชียเราขาดตอนนี้คือครอบครัวฟุตบอลครับคือทัศนคติและความเข้าใจที่มาที่ไป เลิกการใช้จินตนาการมองดูที่ข้อเท็จจริง เมื่อเรามองเห็นรากฐานมาแล้วเราจะทำอะไรอย่างแม่นยำในการตัดสินใจในการพัฒนาฟุตบอล จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่สำคัญมากที่คุณชัยมงคลถามมาขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงเรื่องนี้ถ้ามีโอกาสผมจะพูดในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แต่คร่าวๆที่ผมเล่าให้ฟังท่านอาจจะมีข้อสงสัยอยู่บ้างมีอะไรก็ถามมาได้ครับ ถ้าผมสามารถค้นหาคำตอบมาได้ผมจะตอบให้ท่านทราบแต่ที่ผมตอบประเด็นของคุณชัยมงคลในวันนี้ผมไม่ได้ไปค้นหาอะไรหรอกครับแต่เป็นสิ่งที่มันเป็นจริงที่ผมสามารถพูดออกมาได้เลยและให้ฟังได้โดยง่ายแต่ถ้าท่านชอบเรื่องยากๆ นะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเครียดนะถ้าเรามาพูดถึงเรื่องหลักฐานทางโบราณนะไม่รู้จะพูดเพื่ออะไรครับเอาง่ายๆฟังกันง่ายๆว่าฟุตบอลเนี่ยมีต้นกำเนิดที่ยุโรป ดังนั้นเราเป็นประเทศที่เลียนแบบเขา เราจะต้องใช้นะครับนักเตะเราไปเรียนรู้จากเขาเหมือนญี่ปุ่นก็ทำตอนนี้เกาหลีก็ทำครับทุกประเทศในโลกนี้ทำนะครับแล้วไปทำแบบนั้นมันได้เงินด้วยนะครับนักเตะเรามูลค่าสูงด้วย และทำให้ฟุตบอลเราพัฒนาด้วย เมื่อเราเป็นประเทศที่เลียนแบบและเราอยากชนะเขา เราจะทำไงล่ะครับคำถามนี้ผมฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับวงการฟุตบอลไทย
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected. Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.